นี่พี่น้อง ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วก็แต๋นก็จะเอาไปตั้งไฟพี่น้อง พอน้ำเดือดก็จะใส่ปลาใส่ตีนไก่ลงไปต้มให้มันสุกแล้วค่อยเอามาตำ มาแกะตำเนาะพี่น้องเนาะ เดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้ว เดือดแล้ว หอมแล้ว ตีนไก่ก็กำลังเปื่อย ปลาก็สุกได้ที่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริก หัวหอม กระเทียม เปื่อยแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงสบายดีทุกคนเนาะจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แต๋น channel แหน่เด้อพี่น้อง เพื่อที่แต๋นจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง มาลงมือตำน้ำยาขนมเส้นได้เลยพี่น้อง เพราะว่าแต๋นแกะเรียบร้อย เตรียมเรียบร้อย รอตำอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ มา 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 มาช่วยกันตำพี่น้อง มาใส่พริกลงไปก่อนนะคะ โอ้โห ยั่วเบาๆ ก่อนเด้อพี่น้อง น้ำจิกระเด็น อ๋อ เผ็ดขนาดเลยล่ะพี่น้องเอ้ย กระชาย ข่า ตะไคร้ ใส่ลงไปตำค่ะพี่น้อง ใส่หัวหอม กระเทียมลงไปค่ะพี่น้อง ใส่พร้อมกันบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวมันกระเด็นพี่น้อง ต้องทำตำอย่างไหนอย่างหนึ่งให้มันละเอียดก่อน ถึงค่อยเอาหัวหอมกับกระเทียมลงไปตำพี่น้อง แต๋นก็จะตำให้ละเอียดประมาณนี้พี่น้อง ตำพออุยุอะยะนี่แหละพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว แต๋นก็จะใส่เนื้อปลาค่ะ เนื้อปลานิลค่ะ โอ้ กลาง ใส่เนื้อปลานิลลงไปเลยนะคะพี่น้อง ยั่วเลยค่ะพี่น้อง ประมาณนี้แหละพี่น้อง แตนบ่ตำละเอียดหลายดอก ตำให้มันเป็นตอนพริกคุลูเคเดนี่แหละ มันยังแซ่บเนาะพี่น้อง ใบมะกรูดนี่ก็คือใส่ลงไปในหม้อเลยพี่น้อง ค่ะ เอาหม้อมาค่ะ น้ำก็คือน้ำที่ต้มนี่แหละ น้ำที่ต้มเครื่องนะพี่น้อง ตักลงเลยค่ะ บ่ต้องไปผัด บ่ต้องไปอะไรหรอกพี่น้อง เพราะว่าของทุกอย่างต้มเรียบร้อยแล้ว ตักลงใส่ไปในน้ำที่ใช้ต้มเครื่องคือเก่านี่แหละ ประมาณนี้ อึ๊บ พระเอกของงานค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ตีนไก่ ต้มเรียบร้อยแล้วล่ะ ของทุกอย่างพี่น้อง แล้วก็ใส่ลูกชิ้นลงไปค่ะ นี่ ตั้งไฟแล้วพี่น้อง รอเดือดแล้วก็จิปรุงรสพี่น้อง ทีนี้พี่น้องเดือดแล้ว หอมขนาดเลยพี่น้อง เดือดแล้วค่ะ เอาฟองมันออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ซองฟองตรงนี้ก่อน ซองฟองออกก่อนนะคะ ปรุงรสนะคะ ปรุงรสค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าแซ่บอินเตอร์คือเก่าพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ปลาร้าลงไปแล้วหอมค่ะ อึ๊บ เทสความนัวกันเนาะพี่น้องเนาะ เทสความเค็มความนัว ปลาร้าได้แล้ว ใส่น้ำปลาพี่น้อง ใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่ผงนัวพี่น้อง ได้หลายแซ่บหลายแหละ แล้วก็ใส่ต้นหอมค่ะพี่น้อง ใส่ต้นหอม ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง น้ำยาป่า ปลานิลตีนไก่ลูกชิ้นพี่น้อง นัวๆ ข้นๆ พี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินขนมเส้นน้ำยาป่า ปลานิล ตีนไก่ ลูกชิ้น ข้าวปุ้นหรือขนมเส้น น้ำยาพี่น้อง น้ำยาป่า ตีนไก่ นัวๆ ข้นๆ พี่น้อง แตนใส่หมดเลย ขนมเส้นกะหลายอยู่ ปาด พี่น้อง ปาด ตาแซ่บบ่ น้ำยาตีนไก่ โพดโพคัก ผักพี่น้อง ผักมีทุกอย่างนะคะ มีผักดองพร้อม พี่น้อง พุ้น ปาด มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาลงมือกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปาด มาลงควงพี่น้อง มาลงมือ พี่น้อง กินกับใบแมงลักพี่น้อง ใบสะระแหน่ น้ำยาป่าต้องกินกับผักพวกนี้พี่น้อง ยังเข้ากัน ปาด น้ำยาข้นๆ นัวๆ เผ็ดสะใจ แซ่บพี่น้อง ขนมเส้นเหนียวดีขนาด ตีนไก่เปื่อยๆ เลย มักหลายพี่น้อง กินขนมเส้นน้ำยาป่ากับใบสะระแหน่นี่ แต๋นมักมักพี่น้อง แต๋นว่ามันได้รสชาติ ได้อารมณ์ฟินพี่น้อง กลิ่นของใบสะระแหน่มันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวนะพี่น้อง ใบอีตู่คือกัน พี่น้อง ตีนไก่เปื่อยๆเลย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บนำกันพี่น้อง ฟันดีๆนี่เคี้ยวฮอดกระดูกได้เลยพี่น้อง ปกตินี่น้ำยาป่าเขาจะบ่ทำข้นนี่พี่น้อง เขาจะทำแบบน้ำโตงเลง น้ำใสๆนะพี่น้อง แต่ว่าวันนี้แต๋นทำแบบเข้มข้น แบบนัวนะพี่น้อง แบบนัวอุ้ยตุ้ยนะเขาเรียก กระชายกะ แต๋นกะบ่ให้มันแหลกหลาย มักกินกระชายพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แต๋นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ก็แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บนัว พูดได้คำเดียวว่าแซ่บนัวพี่น้อง